สวัสดีครับ วันนี้ผม Dan Godmode นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ ในเว็บไซต์ของ caserandom.com นะครับผม ผม เติมไป 22 ดอลลาร์นะครับ คือวันนี้ผมอยากจะมาเปิดเอามีดนะ นี่มีดพวกนี้ แล้วก็ คือไม่ได้มาแนะนำหรือโฆษณาอะไรนะครับ ว่าเว็บนี้ดี แต่จะมาเปิดให้ดูว่าบางทีการเปิดเว็บอย่างเงี้ย มันอาจจะ ไม่ได้อย่างที่เราคิดก็ได้นะครับ นะ เราอย่าเพิ่งไป แบบว่า คือผมเนี่ย ส่วนตัวเนี่ย ผมก็เคยเปิดในเกมนะครับ คือซื้อในเกมที่กล่องละ ปอนด์99นะครับ ถ้าเป็นเงินอังกฤษนะ ผมก็เคยซื้อนะครับ ก็ส่วนมากก็เปิดได้น้ำเงิน แล้วก็สีม่วงบ้างอะไรอย่างนี้ สีแดง ก็มีบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เยอะ แต่ในเนี้ยมันมีแบบว่าอะไรล่อใจไง แบบว่า เคสหนึ่งเคสเนี่ยเห็นไหม9 ดอลลาร์ มันมีทั้งมีด มีทั้งอะไรพวกเนี้ย คือถ้าได้พวกนี้มาเนี่ยจะแบบไร้ค่ามาก แต่ถ้าได้มีดมาเนี่ยคือจะดีมาก นะครับ ก็มันอยู่ที่ดวงคนนะครับ ก็ไม่ได้มาโปรโมทอะไรทั้งนั้นนะครับ คือ ผมจะมาเปิดให้ดูแบบเร็วๆเลย 2 อันนะครับ 18 ดอลลาร์ ผมมี 22 เราสามารถ run test ก่อนก็ได้นะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับ แต่ผมว่า ไอ้เว็บพวกเนี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะ เนี่ยเห็นปะเปิดไปได้ flip knife แต่ถ้ากดจริงๆอ่ะ ผมว่าแม่งไม่ได้อะไรหรอก นะครับ คือไม่ได้มาว่าไม่ได้มาวิจารณ์อะไร แต่ผมว่า มันต้องใช้ทุนเยอะนะ ถึงจะได้อะไรดีๆ อย่างนี้ ที่เห็นใน YouTube ที่เขาเปิดกันเนี่ย พวกนั้นเน่ยเขามีสปอนเซอร์นะครับ ซึ่งแบบว่าได้ตังค์มาเปิดฟรีแล้วก็โฆษณาไปนะครับ ส่วนคนทั่วไปเนี่ย นานๆทีจะแบบว่า lucky มากถึงจะเปิดได้นะครับ ก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็จะมาเปิดให้ดูเลย 2 อัน 2 กล่องพร้อมกันเลยนะครับ เมื่อกี้นี่เปิดเป็น run test เนี่ย run อีกรอบนึง ได้มีดไป แต่ถ้าเปิดจริงๆเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่ามีดนะครับ หรือว่าจะได้แค่ปืนแบบธรรมดากากๆนี่มาละ Marble Fade นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ จะมาเปิดเลย 2 กล่อง อันนี้เปิดจริงนะ เงินหายไปแล้ว มาดูกันว่าจะได้มีดไหม เพราะวันนี้ผมมาเนี่ยอยากได้มีดมาก ไม่ได้ครับ ขาดทุนด้วย นะฮะ ไอของแบบเนี้ยต้องใจเย็นๆนะครับอย่ารีบร้อนนะครับ คือ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะ เห็นไหมผมเปิดไป2อันไม่ได้เหี้ยอะไรเลยได้ปืนกากๆมานะ คือแบบว่า จะเติมเว็บพวกนี้ต้องระวังนะครับ บางทีมันก็หลอกเรานะ หรือว่าเราดวงไม่ดีจริงๆนะครับ นะก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม นะมาเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับนี่แค่22ดอลลาร์นะบางคนนี่เติมเป็นร้อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยังไงก็ นะดูแลตัวเองด้วยนะฮะอย่าไปเติมอะไรแบบนี้ มากถ้าจะเปิดก็เปิดในเกมดีกว่ามันคุ้มกว่านะครับ โอเคงั้นลาทุกคนแค่นี้ละกันนะครับ